สงครามร้อยปี คือมหากาพย์สงครามครั้งใหญ่ ระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสที่ลากยาวถึง หนึ่งร้อยสิบหก ปี ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม แม้จะชื่อว่าสงครามร้อยปี แต่ความจริงแล้วไม่ได้รบกันต่อเนื่องทุกปี มีทั้งช่วงพักรบและสัญญาสงบศึกหลายครั้ง และสงครามครั้งนี้ไม่ใช่แค่การแย่งชิงดินแดน แต่เป็นเรื่องของสิทธิในบัลลังก์ฝรั่งเศส ศักดิ์ศรีและอำนาจ จุดเริ่มต้น ความเป็นมา และรายละเอียดของมันจะเป็นยังไง วันนี้ Youknow รู้ไว้ก็ใช่ว่าได้รวบรวมมาให้ทุกคนรับฟังแบบเข้าใจง่ายๆแล้วครับ สงครามร้อยปี มีจุดเริ่มต้นจากความขัดแย้งด้านการสืบราชสมบัติของราชวงศ์ฝรั่งเศส หลังจากกษัตริย์ชาร์ลที่สี่แห่งฝรั่งเศส สิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด โดยไม่มีรัชทายาทชาย ทำให้เกิดปัญหาในการถ่ายโอนอำนาจสู่รุ่นถัดไป โดยตามสายเลือดแล้ว เอ็ดเวิร์ดที่สามแห่งอังกฤษ ซึ่งเป็นหลานของกษัตริย์ฝรั่งเศสผ่านทางพระมารดา มีสิทธิอ้างบัลลังก์ได้ตามหลักสืบสายตระกูล อย่างไรก็ตาม ขุนนางฝรั่งเศสไม่ยอมรับสิทธิของเอ็ดเวิร์ด โดยให้เหตุผลว่ากฎหมายซาลิก ซึ่งเป็นจารีตที่ไม่อนุญาตให้สืบราชบัลลังก์ผ่านสายสตรี ยังคงมีผลบังคับใช้ และเลือกฟิลิปที่หก ซึ่งเป็นเชื้อสายฝรั่งเศสโดยตรงขึ้นครองราชย์แทน สิ่งนี้ทำให้เอ็ดเวิร์ดที่สามไม่พอใจ และมองว่าเป็นการลิดรอนสิทธิของตน จึงเริ่มเคลื่อนไหวทั้งทางการทูตและทางทหาร เพื่อเรียกร้องสิทธิในบัลลังก์ฝรั่งเศส กระทั่งในปี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เขาได้ประกาศสงครามกับฝรั่งเศส และนั่นนับเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งอันยาวนาน ที่ต่อมาถูกเรียกว่าสงครามร้อยปี ในช่วงต้นของสงครามร้อยปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ อังกฤษเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างชัดเจน ด้วยการใช้กลยุทธ์ทางทหารที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพมากกว่าฝรั่งเศส หนึ่งในอาวุธที่ทำให้กองทัพอังกฤษเหนือกว่าคือ ธนูยาว ซึ่งสามารถยิงได้ไกลและแรงกว่าธนูทั่วไปอย่างมาก ส่งผลให้ทหารอังกฤษสามารถสังหารศัตรูจากระยะไกล ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะเข้าถึงตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างที่โด่งดังมากที่สุดคือ ยุทธการที่เคซี ในปี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ซึ่งกองทัพอังกฤษสามารถเอาชนะกองทัพฝรั่งเศสได้อย่างเด็ดขาด แม้จะมีกำลังพลน้อยกว่าฝ่ายฝรั่งเศสหลายเท่า ความสำเร็จในครั้งนี้ยังทำให้อังกฤษสามารถยึดเมืองคาน ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของฝรั่งเศส กลายเป็นฐานทัพสำคัญสำหรับการปฏิบัติการทางทหารในยุโรปตะวันตก นอกจากนี้ในปี หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ อังกฤษและฝรั่งเศสได้ทำสนธิสัญญาบราติกนี โดยข้อตกลงนี้ทำให้อังกฤษได้รับดินแดนของฝรั่งเศสมาครอบครองเป็นจำนวนมาก รวมทั้งเอ็ดเวิร์ดที่สามยังยอมสละสิทธิ์ในการอ้างบัลลังก์ฝรั่งเศสชั่วคราว เพื่อแลกกับดินแดนและความสงบในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ความตึงเครียดยังคงมีอยู่ และสงครามร้อยปียังไม่จบลงในเวลานั้น หลังจากช่วงพักรบไม่นาน ฝรั่งเศสก็เริ่มฟื้นฟูขีดความสามารถทางทหารและการเมืองอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยเฉพาะในสมัยของกษัตริย์ชาญที่ห้า ซึ่งมีแผนการใช้กลยุทธ์แบบสงครามกองโจร ทำให้ฝรั่งเศสสามารถค่อยๆลุกคืบและตีคืนเมืองสำคัญหลายแห่งที่เคยถูกอังกฤษยึดครองไว้ในช่วงสงครามระลอกแรก กลยุทธ์ของชาญที่ห้าเน้นการหลีกเลี่ยงการสู้รบครั้งใหญ่ที่อาจเสียเปรียบ แต่เลือกโจมตีอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในพื้นที่ที่อังกฤษควบคุม เพื่อกดดันและลดความแข็งแกร่งของฝ่ายตรงข้าม ในขณะเดียวกัน ฝั่งอังกฤษเริ่มประสบปัญหาในประเทศ ทั้งด้านเศรษฐกิจที่ตกต่ำและความวุ่นวายทางการเมือง โดยเฉพาะหลังจากที่เอ็ดเวิร์ดที่สามสิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และการขึ้นครองราชย์ของริชาร์ดที่สอง ซึ่งยังเด็กและขาดประสบการณ์ ทำให้การบริหารประเทศและการจัดการกับสงครามไม่ราบรื่นเหมือนเดิม ความอ่อนแอในหลายด้านนี้ส่งผลให้อังกฤษค่อยๆเสียเปรียบ และถูกฝรั่งเศสตีคืนดินแดนในหลายพื้นที่ กลายเป็นช่วงเวลาที่ฝรั่งเศสกลับมามีบทบาทสำคัญ และเปลี่ยนแปลงสถานการณ์สงครามในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับตนเอง สงครามระลอกสุดท้ายเริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบห้า โดยมีพระเจ้าเฮนรี่ที่ห้าแห่งอังกฤษเป็นผู้นำที่ฟื้นฟูอำนาจของอังกฤษขึ้นมาอีกครั้ง หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่สุดคือยุทธการที่อาแชงกูในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ที่กองทัพอังกฤษ ซึ่งมีจำนวนพลน้อยกว่าอย่างมาก สามารถเอาชนะกองทัพฝรั่งเศสได้อย่างเด็ดขาด ด้วยการใช้ยุทธวิธีที่ชาญฉลาด และการสนับสนุนจากทหารธนูยาว ซึ่งยังคงเป็นอาวุธสำคัญของอังกฤษในเวลานั้น ความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ของฝรั่งเศส ส่งผลให้เกิดความวุ่นวายภายในประเทศ และเปิดทางให้อังกฤษได้เปรียบทางการทูตมากขึ้น จนกระทั่งในปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ฝรั่งเศสจำใจลงนามในสนธิสัญญาตะเรา ซึ่งกำหนดให้พระเจ้าเฮนรี่ที่ห้าแห่งอังกฤษ เป็นรัชทายาทโดยชอบธรรมของกษัตริย์ฝรั่งเศส และมั่นหมายกับลูกสาวของกษัตริย์ฝรั่งเศส เพื่อผนึกสายสัมพันธ์ แนวโน้มของสงครามในช่วงนั้นดูเหมือนอังกฤษจะเข้าใกล้ชัยชนะเต็มที อย่างไรก็ตาม สถานการณ์กลับเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิดเมื่อโจนออฟอาร์คหญิงชาวบ้านธรรมดา ได้ลุกขึ้นมานำทัพฝรั่งเศส และปลุกขวัญกำลังใจให้กับคนในชาติ ด้วยศรัทธาอันแรงกล้าและความเชื่อว่าตนได้รับภารกิจจากพระเจ้า เธอมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนกระแสของสงคราม และจุดประกายการต่อสู้ของฝรั่งเศส ในระยะท้ายของสงครามร้อยปี โจนคือตัวละครสำคัญในสงครามร้อยปีที่ทุกคนอาจคุ้นหูมากที่สุด เธอเป็นเพียงสาวชาวบ้านธรรมดา ที่อ้างว่าได้รับนิมิตจากพระเจ้าที่มอบหมายให้เธอเป็นผู้นำในการช่วยกอบกู้ฝรั่งเศสจากการรุกรานของอังกฤษ แม้จะไม่ได้มียศหรือตำแหน่งใดทางทหาร แต่ด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้าและความมุ่งมั่นอย่างไม่ธรรมดา โจนสามารถโน้มน้าวให้เจ้าชายชาญยอมมอบอำนาจในการนำทัพให้แก่เธอได้ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสมาก่อน โจนได้นำทัพฝรั่งเศสเอาชนะอังกฤษในหลายสมรภูมิ โดยเฉพาะการยกทัพปลดปล่อยเมืองออร์เลอองที่กลายเป็นชัยชนะสำคัญในปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า และช่วยเปิดทางให้เจ้าชายชาร์ลขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ชาร์ลที่ เจ็ด อย่างเป็นทางการ แม้ว่าในเวลาต่อมาโจนจะถูกจับกุมโดยพวกเบอร์กันดีซึ่งเป็นพันธมิตรของอังกฤษ และถูกส่งตัวไปยังอังกฤษเพื่อพิจารณาคดี เธอถูกตัดสินให้ประหารชีวิตในข้อหานอกรีตและถูกเผาทั้งเป็นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ขณะอายุเพียง สิบเก้า ปี อย่างไรก็ตาม การตายของเธอไม่ได้ทำให้ความหวังของชาวฝรั่งเศสดับลง ตรงกันข้าม เธอกลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธา ความกล้าหาญ และความรักชาติ ที่ปลุกพลังใจให้ชาวฝรั่งเศสลุกขึ้นสู้ต่ออย่างแข็งแกร่ง โจนจึงไม่ได้เป็นเพียงนักรบหญิง แต่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ฝรั่งเศสพลิกสถานการณ์ในสงครามร้อยปีได้ในที่สุด บทสรุปของสงครามร้อยปีมาถึงในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบห้า เมื่อฝรั่งเศสภายใต้การนำของกษัตริย์ชาร์ลที่ เจ็ด เริ่มฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง ทั้งในด้านการทหารเศรษฐกิจและการเมือง พระองค์ได้ปฏิรูประบบกองทัพและใช้ทรัพยากรของรัฐอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถตีโต้กลับและยึดดินแดนจากอังกฤษกลับคืนมาได้อย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลานี้อังกฤษเองก็ประสบปัญหาภายในประเทศ ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจและความขัดแย้งทางการเมือง โดยเฉพาะการเริ่มต้นของสงครามดอกกุหลาบ ที่ทำให้อังกฤษไม่สามารถส่งกำลังมาสนับสนุนการรบในฝรั่งเศสได้เต็มที่ ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม อังกฤษต้องสูญเสียเมืองบอกโด ซึ่งถือเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายในฝรั่งเศส นับจากจุดนั้น ฝรั่งเศสจึงกลายเป็นฝ่ายชนะอย่างสมบูรณ์ และสงครามร้อยปีสิ้นสุดลง อังกฤษสูญเสียดินแดนส่วนใหญ่ในฝรั่งเศส เหลือไว้เพียงเมืองคาน ซึ่งยังคงอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษอีกระยะหนึ่ง ก่อนจะถูกยึดคืนในภายหลัง สงครามอันยาวนานนี้ไม่เพียงเปลี่ยนแปลงแผนที่การเมืองของยุโรป แต่ยังส่งผลต่อการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัย ทั้งในด้านการทหาร อำนาจของกษัตริย์ และจิตสำนึกของชาติในทั้งสองประเทศ สงครามร้อยปี จบลงด้วยชัยชนะของฝรั่งเศส แต่สิ่งที่หลงเหลือไว้ ไม่ใช่แค่รอยแผลของความขัดแย้ง หากแต่เป็นบทเรียนของประวัติศาสตร์ที่ยังส่งผลถึงโครงสร้างการปกครอง ความเป็นชาติ และตัวตนของยุโรปจนถึงทุกวันนี้